ครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทาน สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับลูกศิษย์เป็นผู้นำเสนอชื่อ นางยุพิน จันทร์ชุม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุ สี่สิบห้า ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หกสิบแปด หมู่ สอง บ้านสำราญ ตำบลอัสสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ อายุราชการ สิบเจ็ด ปี สถานที่ทำงานปัจจุบัน โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป สถาบันราชภัฏสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเคมีสำหรับครู มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นครูอัตราจ้าง วิทยาลัยเทคนิคนครพนม บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ โรงเรียนบ้านโพนจาน ตำบลโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านคำสว่าง ตำบลกุรุคุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม หน้าที่ความรับผิดชอบ ปฏิบัติการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป คณะกรรมการบริหารโรงเรียน งานครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด งานสารสนเทศ งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน งานสัมพันธ์ชุมชนและภาคีเครือข่าย งานสหวิทยาเขตพระธาตุมหาชัย คติประจำใจ ใจบริการ เชี่ยวชาญการสอน เอื้ออาทรศิษย์ ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครูยุพินจันชุม ครูผู้ใช้หัวใจเปลี่ยนแปลงความคิด สร้างโอกาสชีวิตให้กับศิษย์ จุดเปลี่ยนของชีวิตเด็กบ้านนอกยากจนคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในชุมชนชนบท สิ่งแวดล้อมที่มีความคิดว่าจะเรียนไปทำไม เงินก็ไม่มีเรียน เรียนจบมาแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไร สู้ออกมาทำนา ทำงานรับจ้างทั่วไปดีกว่า แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีครูท่านหนึ่งย้ายมาสอนที่โรงเรียนขยายโอกาสประจำตำบลแห่งนี้ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ แต่มากกว่านั้น ครูท่านนี้ไม่ได้สอนแค่วิชาการในห้องเรียน แต่ท่านสอนทุกอย่าง เปรียบเสมือนแม่ที่คอยสอนทักษะการใช้ชีวิต ครูที่เปลี่ยนแปลงความคิด ครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์ ครูที่มอบแสงสว่างให้ชีวิต เปลี่ยนจากเด็กจนๆ ให้เป็นข้าราชการที่ดี และเป็นคนสำคัญที่สามารถกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง ทุกอย่างไม่ได้เพราะโชคช่วย แต่ที่สำเร็จได้ เพราะมีแม่ครูยุพิน ที่เป็นต้นแบบคอยชี้แนะแนวทาง ศิษย์ได้ดีเพราะมีครู วิมลรัตน์แก้ววงศ์ ลูกศิษย์ผู้เสนอชื่อ คุณอุปการต่อการศึกษา นางยุพินจันชุม ปฏิบัติงานสอนและจัดการเรียนรู้ด้วยความทุ่มเท เสียสละ ไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดหรือความยากลำบาก ศึกษาค้นคว้า พัฒนาตนเอง และพัฒนาการสอนในส่วนที่รับผิดชอบ และนำไปปฏิบัติได้อย่างจริงจัง มีความแตกฉาน ทั้งในเนื้อหา ความรู้ มีองค์ความรู้ และนวัตกรรม มีผลงานเชิงคุณภาพที่สามารถเผยแพร่ได้ในระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้มีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พินกำลังสองโมเดล เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการ เป็นวิทยากรในการอบรมเชิงปฏิบัติการ การให้ความรู้ในการพัฒนาทักษะกฎหมายดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวิทยากรในการฝึกอบรม โครงการขยะให้ชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม เป็นวิทยากรในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ สเต็ม ศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ และครูแกนนำ ด้านการจัดการเรียนการสอน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วย สเต็ม Education มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นวิทยากรผู้ให้การอบรม โครงการนักเรียนรุ่นใหม่ มีใบขับขี่ของสำนักงานขนส่งจังหวัดนครพนม เป็นวิทยากรผู้ให้การอบรม ผู้กำกับลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสามัญ ขั้นความรู้เบื้องต้นของโรงเรียนบ้านนาว่า เป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยบรรจุใหม่ สู่ครูมืออาชีพ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม เป็นวิทยากรในการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการประเมินแบบใหม่ ว พี เอ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม จากการปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครูด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพครู การครองตน ครองคน และครองงาน ด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้วยหัวใจที่ทุ่มเทเสียสละ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกศิษย์ มีผลงานดีเด่นเป็นที่ยกย่องยอมรับของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีเชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลระดับประเทศ ดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในงานวันครู ครั้งที่ หกสิบสี่ ณ หอประชุมคุรุสภา ได้รับรางวัลพฤหัสบดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดนครพนม ได้รับรางวัลผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สนับสนุน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับมอบจากท่านดอกเตอร์สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัล อาร์ โอ อี สิบเอ็ด เอ็ม โอ อี Award ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ได้รับมอบจากท่านดอกเตอร์สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จากนี้และตลอดชีวิต จะขอเป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าโลกจะหมุนไปเร็วแค่ไหน ด้วยหัวใจ จิตศรัทธาของความเป็นครู จะทุ่มเทเสียสละเพื่อแผ่นดินเกิด จะเป็นครูผู้ใช้หัวใจเปลี่ยนแปลงความคิด สร้างโอกาสชีวิตให้ศิษย์ตลอดไป